มันกะจะเอาตัวผมนี่ไงอุ้ยอ้าวอย่าทำหนู ยิงเพื่อนเราเหรอ เออ ต่อมาหาห้องก็จะเจอ กว่าจะเล่นๆนี่คือเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะยากนะครับ เจมก็ทำผมเกินไปนะครับเนี่ยดูดิอ่อนไหวอ่อนล้านี่มันตี้เมื่อกี้ที่ผมเล่นนะแต่ว่าคือผมไม่ได้อัดคลิปไว้นะครับคือแบบหาห้องไปเกือบราวๆประมาณสัก3-4 นาทีได้ไหมครับทุกคนอุ้ยเฮ้ยเขาเปิดหมวกว่ะเขาเปิดหัวว่ะ นายยิงหัวใครยิงหัวเพื่อนเราเหรอฮะ อุ้ยจืดอุ้ยมันแต่งตัวเหมือนกันอุ้ยหัวแตกเลยอะคือเราแบบใจร่มๆไว้ก่อนใจร่มๆไว้ก่อน คืออาการของเรายังไม่มาคือทีมเรามันยังไม่มาคือถ้ามันมาคือมันมาเว้ยนี่เลย Desert ไม่รู้ว่า จะคมหรือไม่คมนะเพราะว่าช่วงนี้พี่เองเนี่ยก็ไม่ได้ฝึก Desert สักเท่าไหร่นะ มาเดี๋ยวลองเล่นอ้อมมาข้างล่างนี้บ้าง เพื่อที่แบบจะได้หลบการยิงของศัตรูบ้างนะ นี่เลยที่มาแล้วมาแล้ว มันไม่รู้มันไม่รู้ เป้ง ไม่เอาอย่าสวนหัวนะอุ้ย มันกะจะเอาตัวผมนี่ไงอุ้ยอ้าวอย่าทำหนู นี่เหลือข้างบนหนึ่งตัวเนี่ยว่ะอยากรู้มากเลยมันขึ้นไปยังไง มาขอหน่อยขอหน่อย ขอหน่อยโผล่หัวมางามๆ โผล่หัวงามๆมาเด้อ นี่เขาไม่เอาด้วยว่ะ เดี๋ยวรีบซ้ำเนี่ย อ่อนไหวอ่อนไหว โอเคครับตอนนี้เพื่อนเราก็เก็บไปแล้วนะเฮ้ยเราอยากแบกอ่ะทั้งคลิปคือทั้งช่องคือส่วนมากพี่จะแบกคนอื่นใช่ไหม วันนี้พี่จะให้เพื่อนแบกแทนนะครับ ไม่ได้เล่นทางนี้นานว่ะไปแต่ทางนู้นเดี๋ยวคนดูจะเบื่อเอาออกมาข้างหลังเต็นท์ จากนั้นเราก็จะปีนขึ้นไปนะครับโดยผ่าน ผาหินตรงนี้นะครับ นี่มุมนี้ก็ยิงได้นะผมว่าเราไม่จำเป็นเลยแหละ เฮ้ยเพื่อน ผมว่าเราไม่จำเป็นแล้วว่ะ ที่ตรงนี้น่าจะได้นะ รีบปัดตัวดีกว่า โทษทีนะครับพอดีดาวสำคัญกว่ายิงหัว ผมเริ่มมาแล้วผมเริ่มมาแล้ว เขาน่าจะดักแถวๆนี้แหละ ต่อย หมัดไซตามะต่อย เป็นเกียรติอย่างยิ่งครับผมที่ได้เอาไซตามะ มาเข้าฉากด้วย เฮ้ยไหวไหมนะ เดี๋ยวเรายิงเองโอ้โห วีรบุรุษนัดสุดท้ายครับผม <laughs> เมื่อกี้ใครนะขอโทษนะเพื่อน เราขอโทษนะเมื่อกี้ที่ลาดนายไป ขอโทษจริงๆอะไรอะไม่มีอะไรให้หรอกนะอะไรเอากระสุนเปล่า มุมนี้เป็นมุมที่คนไม่ค่อยเล่นกันก็คือมุมนี้ กดดันไว้ก่อนตัดเลือดกัน อ้าวมันยิงโดน มันจะไปซ้ำเพื่อน เฮ้ยรอเราก่อนเลยเราไปช่วย ยิงเพื่อนเราเหรอ อ้าวว้าวว้าว อีพ่ออีแม่ซอยข่อยเนี่ย โอ้สู้หลังชนฝาเลยแหละ พันยาก่อนพันยาก่อนนุ้ย เราต้องนั่งนะครับเดี๋ยวเขาจะดึงหัวผมไม่ติด นี่ตัดเลือดไปก่อนนี่ไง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  อย่ามาซ่ากับพี่ไอ้น้อง <sighs> รอดแบบเส้นใยแดงผ่าแปดเลยว่ะทุกคนไอ้ทางนั้นก็เอาเรื่อง เล่น AK มันน่าจะโกงไปวะ damage มันแรงเกินเมื่อกี้เปิดตัวครับผมเราเผลอไปซื้อเกาะอะไรอย่างงี้ใช่ไหมก็เลยว่าจะซื้อสกามาเล่นซะหน่อย พอดีมีสกาฉลามอยากจะอวดคนดูอ่ะดาวที่90ต้องเป็นของพี่แล้วอ่ะเฮ้ยพี่ขอแล้วกันนะ อย่าเพิ่งโดนหล่อยนะยังไม่พร้อมที่จะตาย โอเค โอเคโอเค อุ้ย เพื่อนเราล่วงเหมือนขี้เลยวะ มีตัวอยู่ข้างหลังนะผมจะยิงหัวเขา ยิงไม่ได้แล้วมุมไม่ดี เฮ้ยเกินไป2 วิแตกทุกคน โอ้โหปืนใหม่โกง ทางนู้นนี่มีอ่อนล้าเป็นตัวแบกนะครับส่วนทางเราก็คือผมเป็นตัวแบก เพราะฉะนั้นเนี่ยผมต้องเล่นให้ตายยากๆนิดนึงนะแต่ก็ไม่รู้นะว่านี่คือเกมที่5แล้วที่เล่นกันแต่ว่าไม่มีไอวอลเลย ดักก่อนดักก่อนเดี๋ยวก็มีคนมา มาแล้วมาแล้ว โอ้ยมันล่อว่ะมันล่อโอ้แสบ แสบถึงกลืนเลยบังอาจมาล่อผมได้นะ นี่กูจะตั้งไอวอลทำไมกูไม่มีไอวอล เฮ้ยมันมีตัวดัก โอ้ผมเกลียดคนที่เล่น AW ว่ะ แล้วนี่พี่ก็จะดัก เอาเฮ้ยมึงโดนได้ยังไงเฮ้ยมันอยู่ข้างบนกูอยู่ข้างล่างเฮ้ยโดนได้ยังไง โอ้ไม่ไหวเลยเนี่ยไม่อยากเป็นคนดูโอ้สู้ๆนะเพื่อนกูช่วยมึงได้แค่นี้แหละ7-6 คิวที่เหลือกูแบกแค่กูทำได้แค่นี้แหละสู้ๆนะ <laughs> นี่แรงผมจะตกแล้ววะเนี่ย มันมาแล้วเลย2 ตัว ก็นะครับเกมนี้นะครับท่านผู้ชมครับดูค่าเราเจอใครบ้างดูว่าใครเจอใครบ้าง พี่คะหนูท้องเฮ้ยนี่ผมเจอแม่ลูกอ่อนแล้ววะ <laughs> แซวเล่นเฉยๆนะบางทีเขาอาจจะ แต่งเล่นเฉยๆก็ได้นะครับทุกวันนี้คือแทบจะไม่นิยมภาษาไทยกันแล้วในการตั้งชื่อเกมอะไรอย่างเงี้ย อ้าวโว้โว้ เอาผมลืมซื้อปืนนี่หว่าโอ้โห จบแล้วเราต้องรอรัดเพื่อนเฮ้ย นั่นมันขั้นซีซั่น2นี่หว่าทุกคนเสื้อสีชมพูเนี่ย ผมรอเปิดแล้วป่ะ รอรับเพื่อนนะครับเอาปืนเดี๋ยวมอล็อกยิงเลย ขอปืนหน่อยนะพอดีเราไม่ได้ซื้อมา <laughs> ขอสักตัวก็ยังดีอ่ะ โป๊ะ เฮ้ยเพื่อนเอาหมดแล้วว่าเราไม่ทันเพราะว่าเราไม่ได้ซื้อปืนนะครับเปิดไมค์บอกนี่ไม่ได้ว่าเพื่อนขอหน่อย <laughs> ไม่อย่างน้อยเราก็เอา damage ดีกว่าครับ โอ้ว่าจะเล็งหัวซะหน่อย เพื่อนเรานี่เก่งทุกคนแน่เลยอะ เฮ้ยรอมั่งนี่อ๋อ อย่าเสียใจไปครับท่านผู้ชมพอดีพี่มีไม้เด็ดนะครับโดยไม้เด็ดของเราในวันนี้เนี่ยพี่คิดว่าเราจะเล่นในส่วนของปืน AK นะครับ โดยเฉพาะเกม1เกม2เนี่ยคือคนมักจะไม่ชอบซื้อหมวกกันนะดูนะผลที่ตามมาคืออะไรเป็นไงนัดเดียวแตกเลยครับผมอะ ถ้าเราลากไปมั่วๆอะไรอย่างเงี้ยถ้าแบบ อาจจะมีเม็ดใดเม็ดนึงเนี่ยเผลอเข้าหัวนี่คือแตกทันทีครับผมนี่แหละคือความโกงของมันนะครับเลือดแค่170เราไม่จำเป็นต้องพันยาก็ได้นะ อ้าวตกใจโอ้โหเพื่อนนี่ว่ะ เขาเล่นแค่ฟาร์มาเราอย่าไปกลัว เรา AK อะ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 อัดตัวเลยดีกว่า เรียบร้อยอ้าวโอ้ตกใจอะไรวะเนี่ยอยู่ไหนกันเอ่ยข้างล่างเปล่าเมื่อกี้เห็นได้ยินเสียงมาจากข้างล่างนะเพื่อนรู้ไหมเนี่ยขนาดเพื่อนเรายังไม่รู้เลย ชัก AK ไว้รอดีกว่า เฮ้ยใครตัวมานี่แป๊บนึง อ้าวอัดคลิปอยู่ แฟนตัวมาตึงอยู่ตึงอยู่แป๊บนึง ตึงอยู่ ตอนนี้เราก็นำมาประมาณ2-0แล้วนะครับอุ้ยตอนนี้โอ้โหพี่ตัวแบกนี่ว่ะแบกตัวครับแบกตัว ทุกคนอย่าพูดครับทุกคนอย่าพูดเดี๋ยวคนอื่นได้ยินเนี่ยผมจะชิบหายเอา มา AK ถ้าลั่นหัวเม็ดเดียวคือแตก ฮู้นี่ไงบอกแล้วว่าของจริง ผมไม่มีวันตายถ้าผมได้จับ AK ฮะ เฮ้ยเฮ้ยจะวัดเปล่า วัดไหมอะต่อให้เล่น Woodpecker เอ้ยอย่าเล่นโล่ดิมันโกง เฮ้ยใจเย็นดิเพื่อนอย่าเพิ่งดาว เกินไป ผมยิงไม่ออก เฮ้ยเราไม่ออมมือให้ดีกว่า มึงมาเถอะ มันได้เจอแน่วันนี้ ผมได้จับปืนคิดแล้วแหละผมจะไม่เสียเปรียบอีกต่อไปเมื่อกี้เราเป็นฝ่ายรับอย่างเดียวเลยรอบนี้เราจะเป็นฝ่ายบุกกันบ้าง ไม่เอานี่อย่าทำหนูหนูไม่มี ไอ้วอหนูไม่มีไอ้วออย่าทำคอยอัดตัวนัดเดียว อัดตัวนัดเดียวมันก็ตายแล้ว ปืนอย่างโกงเลยไม่มีก่อนดิแม่ง มาเลยเกมนี้ไม่ขอซื้อก่อนแน่เพราะว่าเราจะ ไปดีกว่ารอบนี้มาในส่วนของปืนคิดคู่ มาเลยทุกคนมุมหากินของผม พอดีปลาไม่ติดเหยื่อวะเปลี่ยนที่ดีกว่า นี่ข้างหลังมีวะ หลังหน้าสนุกกว่าวะ ขอแจมหน่อย นี่ไงไอ้นี่ไงแรงแกน เดี๋ยวตบแรงแกนโชว์ เดี๋ยวรูดหัวแรงแกนโจน้องโอ้โหเรียบร้อยสโนใช่ไหมเมื่อกี้เขาชื่อสโนเปล่าดูจากชื่อเนี่ย ข้างบนมีไหมเฮ้ย เฮ้ยมาไงวะเนี่ยเกินไป อย่างนั้นแหละสวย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 งามสวยหมวยสวยเก๋โอ้โห มาแบบไม่ได้ทันตั้งตัวเลยรีบไปไหนไม่ทราบครับเราต้องมีความจริงจังในการเล่นนิดนึงนะครับ ไปได้ไหม ถ้าไปได้ก็ถูกเหลือก็คือผ่าน อุ้ย มันยิงหัวไปแล้วหนึ่งตัวทุกคน <laughs> นี่เราจะแพ้ไม่ได้นะเนี่ยตอนนี้เราเป็นตัวแบกของทีมนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราจะแบกเราต้องแบกให้สุดนะครับถึงเราจะแบกแพ้เขาไม่เรียกว่าแบกนี่ครับแต่ว่าเราต้องแบกให้ชนะเนี่ยอันนี้คือก็จะเป็นอคติประจำใจของพี่เองนะครับ ผมจะเล่นใจเย็นนะครับเพราะว่าถ้าผมตายเนี่ยไม่แน่ทีม อาจจะแพ้ก็ได้ มันอยู่นี่ ช่วยผมหน่อย เฮ้ยคนนี้เก็บไปหมดแล้วว่ะ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ โอ้โหเพื่อนเราโดนแกงหมดแล้ว ขอดีเสิร์ตหัวเน้นๆหน่อย มันต้องเจอดีเสิร์ตนะ ถ้าเราแพ้คือเราจบเลยนะครับแต่ถ้าเราชนะเราก็ได้เล่นต่อ มันมีเสื้อสีชมพู2ตัวนี่หว่าตอนนี้เรารอ skill ให้โคโน่มัน cooldown ก่อนนะ มาดีครับมาดีครับผมบอกแล้วว่ามันได้เปรียบซ้ำดีกว่า ตรงนี้แน่นอนชัวร์ วางไอ้วอลล่อแล้วก็ไม่เห็นมีเนี่ยนะ อ๋อตรงนี้ไง ตรงนี้ไงถึงกับร้องว่าบางอ้อกันเลยทีเดียว โอเค skill นี้เรามีแล้วล่อมายิงยิงเลยมาเลย เอ้ย โอ้ยตึงจริงว่ะทุกคนแต่ละเกมนี่คือ ได้ดาวมาไม่ได้ง่ายๆเลยนะครับตึงทุกเกมจริงๆ อุ้ย ไม่ดีด้วยนะ อุ้ยหัวไม่แตก อย่าล้ม เฮ้ยเพื่อน ขอโทษทีนะเพื่อนเฮ้ยกูขอโทษกูขอโทษ โอ้โหแม่งโยนภาระให้เพื่อนเฉยเลยผมเนี่ย โอ้แม่งกูนิสัยไม่ดีจริงๆว่ะ ไม่เป็นไรครับเราเชื่อใจในพวกพ้องนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะไม่ตายง่ายๆนะครับผม เฮ้ยมันจะซุปมันจะซุป ซูโต้ ไม่ นายต้องไหว นายต้องไหวนายต้องไหวนายต้องไหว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  ผมว่ามันชุบเปล่าเรียบร้อยครับชุบตอนนี้คือ 3-1 นะครับ เราจะมาดูศักยภาพของผู้เล่นที่ ไม่เป็นไรครับเรามีคะแนน
I said, put that eyes on the verge of suicide.